สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชรินดาทองดอเลาะ รหัสนิสิต หกสามหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่ง เรียนวิทยาลัยการจัดการเพื่อการพัฒนาสาขาการบริหารงานตำรวจและกระบวนการยุติธรรมค่ะ วันนี้ดิฉันมาทำคลิปเรื่อง ให้คำปรึกษาเพื่อนว่าทำอย่างไรเมื่อชอบเพศเดียวกันแล้วให้ครอบครัวยอมรับค่ะ เชิญรับฟังและรับชมได้เลยค่ะ
เธอเธอทำอะไรอยู่อ่ะ
อ๋อ เรากำลังทำการบ้านอยู่อ่ะ เธอมีอะไรเหรอ
เออคือเราขอปรึกษาอะไรหน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้ดีว่ามาเลย
อืมก็คือเธอเป็น แอล จี บี ที คิว ใช่ไหมเราขอโทษนะที่ถามอืมแต่แบบเรา
ใช่ใช่
เรารู้สึกว่าเราชอบเพศเดียวกันน่ะเราก็เลยอยากจะมาถามเธอว่าแบบ เธอมีวิธีบอกที่บ้านยังไงให้แบบเขาโอเคกับเรื่องนี้เพราะเพราะว่าที่บ้านเราอ่ะค่อนข้างจะหัวโบราณนิดนึงอ่ะอืมแล้วตอนแรกครอบครัวเธอโอเคไหมหรือว่าเขาก็
อืม
ไม่โอเคแล้วเธอมีวิธีทำให้เขาแบบโอเคกับการที่เธอเป็นแบบนี้ยังไงอ่ะ
เอาจริงนะครอบครัวเราอะไม่โอเคเลยแหละก่อนหน้านี้เขาก็แบบพูดอยู่ตลอดว่าเออไม่อยากให้เราเป็นแบบนี้นะแต่ว่ามันไม่ได้อะเธอเหมือนเราฝืนธรรมชาติเกินไปอะ
อืมใช่
แล้วทีนี้เราก็เลยแบบมันเครียดนะเอาจริงๆแรกๆเครียดมากเลยว่าเออเราจะทำยังไงดีถึงจะบอกที่บ้านให้เขารู้ว่าเออเราไม่ได้เป็นแบบที่เขาคิดนะ
อืม
เราก็เลยแบบ กว่าจะหาทางมาพูดกับเขาคือมันต้องรวบรวมความกล้าแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่วิธีที่แบบ ถูก สำหรับคนอื่นแต่สำหรับเรานั้นเหมือนกับว่า <coughs> เราจะทำอะไรให้เขาเห็นอยู่แบบ เล็กๆน้อยๆก่อนว่าเออเราไม่ได้ชอบสิ่งนั้นนะเราไม่ได้ชอบอะไรที่เป็นผู้หญิงอะไรประมาณนั้นเราก็จะทำให้เขาเห็นเลยแล้วเหมือนกับ
อืม อืม
เขาก็รู้แต่เขาก็เคยมาพูดแต่เราก็พยายามบอกกับเขาว่า
แบบค่อยเป็นค่อยไปนี่เหรอ
ใช่ใช่เหมือนกับว่า เรา ให้เขาเห็นแบบทีละเล็กน้อยอะไรประมาณนี้
อืม
แล้วเหมือนกับว่าพอเขาเห็นเหมือน เหมือนเขาก็โอเคแล้วว่าแบบเออเราน่าจะเป็นแบบนั้นจริงๆเราก็เลยแบบพยายามแบบหาโอกาสไปคุยกับเขาว่าแบบเออเนี่ย เราแบบเป็นแบบนี้นะสังคมทุกวันนี้เขาก็ไม่ได้เป็นอย่างเมื่อเมื่อก่อนแล้วอ่ะ
อืมก็คือเหมือนถ้าแบบที่บ้านอยากมีหลานอะไรนี้เราก็สามารถบอกแบบเผื่อเขาไม่รู้นะว่ามีวิธีการทำแบบอะไรแบบนี้บางทีผู้ใหญ่อะก็คิดว่าแบบเออถ้าเราคบเพศเดียวกันอาจจะไม่มีหลานให้เขาหรือเปล่า
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่เหมือนทุกวันนี้เทคโนโลยีอะไรมันก็พัฒนาได้ไกลมากแล้วสามารถทำอะไรได้หลายอย่างเราก็พูดกับเขาแบบเออให้เขารู้ว่าเออสังคมสมัยก่อนกับสังคมสมัยนี้มันไม่เหมือนกันถ้าเราแบบไป
อืม
ฝืนตัวเองมันก็จะทำให้เราไม่มีความสุข
อืม
คือเราเกิดมาแค่ครั้งเดียวอ่ะเราก็อยากใช้ชีวิตเป็นตัวของตัวเองให้เต็มที่ไม่อยากทำอะไรที่มันฝืน
อืม
เราก็จะพยายามบอกบอกเขาว่าเออเนี่ยเราเป็นแบบนี้เราไม่ใช่ว่าเป็นคนไม่ดีนะเราก็เป็นคนดีได้
อืม
ไม่ต้องทำให้ใครเดือดร้อนเราก็อยู่ส่วนของเราไม่ได้ไปทำให้คนอื่นต้องแบบ มาเดือดร้อนอ่ะคือเราก็สามารถทำประโยชน์ให้กับสังคมได้เหมือนกัน
อืม
ใช่ก็พยายามให้เขาเห็นว่าเออเราเป็นแบบนี้เราก็มีความสามารถในแบบของเรานะ
ก็คือพิสูจน์ให้เขาดูว่าแบบเราเป็นแบบนี้เราก็ไม่ได้ทำให้ใครแบบเดือดร้อนหรือว่าทำให้แบบสังคมแย่หรืออะไรยังไงใช่ไหม
ใช่ ใช่เหมือนในกรณีของเธอที่เธอบอกว่าเธอชอบเพศเดียวกันอ่ะมันอาจจะแบบ ถ้าพ่อแม่ของเธอเป็นคนในแบบ สมัยหัวโบราณนิดนึงโทษทีนะมันก็อาจจะยากหน่อยเพราะว่าเขาจะมีแบบความคิดของเขาแบบนั้นอยู่แล้วอ่ะ
อืม แต่ก็คือเราก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปกับเขา
ใช่เราเราเราหาโอกาสแบบพูดคุยกับเขาให้เขาแบบเออรับรู้ว่าสังคมสมัยนี้มันเป็นยังไงให้เขารู้ว่าเออ การที่เป็นแบบนี้มันไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนเลยแล้วก็คนเอาจริงคนที่เป็น แอล จี บี ที อ่ะมันเหมือนกับว่า มีความสามารถหลากหลายนะแบบทำอะไรได้หลากหลายกว่าแบบคนปกติส่วนมากนะที่เราสังเกตมันมันเป็นข้อดีนะเอาจริงเขาไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนเลยอ่ะเขาก็อยู่แบบทำประโยชน์ให้สังคมเยอะแยะ
อืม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  อืม อืม
ใช่ดีกว่าแบบเออ เป็นคนปกติแต่ว่าต้องไปเสพยาอะไรแบบนี้มันก็ไม่ได้เหมือนกันใช่ไหมอ่ะอืมเราเป็นแบบนี้ก็ดีอยู่แล้ว
อืม
ไม่มีใครอยากฝืนตัวเองหรอกไม่มีใครอยากฝืนธรรมชาติแต่ว่าเราเกิดมาไม่ได้ไงเลือกเกิดมาไม่ได้เราก็ต้องแบบ
อืม เลือกทำได้เนาะ
เลือกใช่เลือกทำได้ในสิ่งที่เราชอบในสิ่งที่เรารักเพราะว่าเราก็เกิดมาแค่ครั้งเดียวอ่ะอืมก็อยากให้ใช้ชีวิตของตัวเองให้คุ้ม
อืม
แต่ว่าในการใช้ชีวิตก็อยากให้ไปในส่วนที่ดีไม่ใช่ว่าเออ
อืม ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนเนาะ
ใช่ก็พยายามแบบค่อยๆพูดกับเขา ใช่ให้เขาทำความเข้าใจ
อืม
อืม
โอเคเธอขอบคุณเธอมากๆเลยนะแบบเราสบายใจขึ้นเยอะเลยอ่ะพอได้มาคุยกับเธอ
ใช่ ใช่ว่าเธอไม่ต้องกลัวเลยนะว่าผลออกมาจะเป็นยังไงแรกๆเขาอาจจะแบบรับไม่ได้ก็ได้แต่เราก็ต้องแบบอย่าหยุดที่จะแบบพูดคุยกับเขาอะก็คือ พูดโน้มน้าวอ่ะง่ายๆงั้นแบบคุยกับเขาแบบให้ทุกวันให้เขาแบบรับรู้ว่าเออเนี่ยเราชอบสิ่งนี้จริงๆนะเราทำแบบนี้ก็ไม่ได้ให้ใครเดือดร้อนนะเดี๋ยววันหนึ่งเขาก็จะรับได้ในสิ่งที่เธอเป็น
อืมอืม อืม อืม
ใช่ เธอสู้ๆนะลองดูนะเราเอาใจช่วย
อืมขอบใจเธอมากๆเลยนะ
ถ้ายังไงก็มาปรึกษาเราได้เสมอเลยนะ
โอเคบ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบาย
<laughs>